มาแล้ว ดีมาก วันนี้ได้คุยกันแป๊บเดียวเลยอะงอนแอปมาก ไม่แอปก็เน็ตอะงอนหมดอะ ทุกคนวันนี้ปิดร้านไม่เป็นแล้ว ไม่ขายของเป็นกัปตัน Jaokhem แอร์ไลน์ เดี๋ยวก่อนไลฟ์หนึ่งวันหนูจะไปรำถวายแอปนะทุกคน งอนอะ งอนน่ะทุกคนทั้งแอปทั้งเน็ตเลยปะ ไม่เอาดีกว่า ไม่งอนดีกว่า ไหนๆก็ได้อยู่กับทุกคนแล้ว ไม่อยากงอนแล้ว งอนไปก็ไม่ได้อะไร ไม่งอนดีกว่า กินน้ำแป๊บหนึ่ง หายแล้ว เนี่ยหนูยังไม่ได้เล่าวีรกรรมวัยเด็กอันนึงเลย หนูเชื่อเลยนะ ว่าป๊าป๊ากับแม่ต้องดูไลฟ์นี้อยู่แน่ๆ ถ้าเล่าไปอ่ะ ขึ้นไปอาจจะอาจจะโดนงอนได้นะทุกคน ก็ ทุกคนเอาจริงๆหนูว่าหนูก็เป็นเด็กที่แบบ ขี้เก๊กอะที่หนูบอกไปไลฟ์ที่แล้วว่าหนูเป็นคนขี้เก๊กใช่ไหมแล้วก็เสียฟอร์มไม่ได้รู้สึกว่าแบบขายหน้าทุกคน ตอนประมาณปสองมันจะมีวิชาหนึ่งที่เป็นวิชาพละแต่ต้องว่ายน้ำใช่ไหมทุกคนก็คือเป็นวิชาว่ายน้ำนั่นแหละ แล้วทีนี้เหมือนหนูอะก็เตรียมชุดเอ่อว่ายน้ำไป แล้วทีเนี้ยหนูก็ถึงแบบคุณแม่ก็ไปจอดที่โรงเรียนใช่ไหมแล้วก็หนูก็ลงไปจากรถแล้วก็ถึงห้องเรียบร้อยแต่ว่าปกติห้องเรียนมันจะมีล็อกเกอร์เป็นล็อกเกอร์ข้างหลังแล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำใช่ไหมหนูอะเห็นว่าล็อกเกอร์มันโล่งมากหนูว่านึกว่าหนูจำวันผิดหนูก็เลยกลัวว่าเพื่อนจะเห็นถุงกระเป๋าชุดว่ายน้ำอะแล้วเสียฟอร์มว่าแบบเอ้ยจำวันผิดไข่หน้าอะไรเงี้ยทุกคนหนูอะก็เลยไปซ่อนใน <laughs> ในห้องน้ำแล้วจากนั้นอะจะเรียกว่าโดดเรียนก็ได้เลยมั้งแอบไปแอบอยู่ในแบบของเล่นที่มันเป็นเป็นท่อหนูก็แบบไปมุดอยู่ตรงนั้นแล้วก็เอากระเป๋าชุดว่ายน้ำกับกระเป๋านักเรียนอะไปซ่อนเพราะว่าหนูอะอายเพื่อนหนูอะไม่อยากเสียฟอร์มว่าหนูอะจำวันผิดแต่ว่าเพื่อนก็มาแบบจับได้เพราะว่าแอบเห็นหนูอะในของเล่นแล้วแบบเพื่อนก็แบบนั่นใครอะแบบลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะอะไรเงี้ยหนูก็เลยลงไปนะคะแล้วหนูก็เห็นเพื่อนหัวเปียกกันแล้วหนูก็ถามว่าทำไมเธอผมเปียกล่ะอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าอ่ะก็เราเรียนว่ายน้ำคาบที่แล้วหนูแบบ สรุปวันนี้มีเรียนว่ายน้ำเหรอใช่ค่ะหนูกลัวจิ้งจกมากมีวันนี้เหมือนมีแบบว่าแฟนคลับ ดี เอ็ม เป็นรูปจิ้งจกมาทุกคน คนนี้แน่เลยส่งจิ้งจกมาน่ากลัวมาก ไม่เอาหนูกลัวจิ้งจกขอร้องคือที่หนูกลัวจิ้งจกอะเพราะว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบ คือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งอะหนูนอนอยู่ในห้องแล้วเหมือนแบบได้ยินเสียงแบบเก๊ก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 ในแอร์ใช่ปะแล้วทีเนี้ยมันก็แบบแล้วทีเนี้ยแอร์กับเตียงหนูอะอยู่ใกล้กันแล้วทีเนี้ยหนูก็นอนแบบห่มผ้าอยู่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยจิ้งจกมันก็ตกลงมาใส่ผ้านวมหนูก็แบบ รวบทุกอย่างแล้วก็โยนออกนอกห้องก็เลยกลัวมากทุกคนหนูอยากพูดเรื่องนี้มากเลยอะเห็นเกรซพูดเรื่องนาฬิกาปลุก Fame ใช่ไหมแล้วเรื่องที่ proud มากๆของน้องก็คือเรื่องนาฬิกาปลุกนะคะทุกคนก็มีพี่ๆน้องๆนะคะที่เขาบอกว่าเสียงนาฬิกา Fame มันแบบดังมากดังแบบดังจริงใช่ค่ะหนูยอมรับมันดังมากแล้วมันก็ไม่ได้ดังแค่ในช่วงเวลาหนึ่งอะทุกคนคือมันดังเป็นชั่วโมงในระยะเวลาที่แบบชั่วโมงถึงสองชั่วโมงในช่วงเช้าอะคือมันดังดังหมดเลยดังแบบดังมากแล้วแบบหนูก็แบบสะกิด Fame แบบ Fame ตื่น Fame ตื่นแบบเนี้ยแล้ว Fame ก็แค่หันมาแล้วก็แบบเออตื่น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 ก็เหมือนจะตื่นแล้วค่ะแล้วก็หลับต่อแล้วพอหลับเสร็จหนูก็คุยกับ Fame ว่า Fame พอเวลานาฬิกาปลุกอะแกไม่ตื่นนอนฟังเสียงนาฬิกาได้ไง Fame ก็บอกว่ารู้สึกว่าเต้นในความฝันแบบเห็นเสียงนาฬิกาปลุกเป็นเสียงเพลงนะคะก็เลยไม่ตื่นใช่ไหมหนูก็เคยเห็นพี่น้ำหนึ่งไลฟ์ว่ามันดังขึ้นไปข้างบนใช่ค่ะทุกคนคือมันดังมาก รูมเมทคนแรกของ Fame ก็คือจีจี้นะคะทุกคนก็หนูก็ยังนอนข้างห้อง Fame เหมือนเดิมก็คือนี่เป็นห้องหนูกับพี่อีฟใช่ไหมแล้วก็เป็นห้อง Fame กับจีจี้และทีเนี้ยแบบนาฬิกาก็คือดังข้ามผนังเลยอะแล้วทุกวันนี้นาฬิกาเจ้านาฬิกาปลุกก็มาอยู่ห้องหนูแล้วไม่ได้อยู่ข้างห้องอีกต่อไปแต่ว่ามาอยู่ในห้องหนูแล้วเรียบร้อย เผาพี่จี้กับพี่ฮูปพี่ฮูปเหรอคะพี่ฮูปไม่มีอะไรให้เผาเลยค่ะเป็นคนใจดีมากส่วนจีจี้นะคะก็หาได้ตามห้องครัวนะคะ หนูแบบชอบ Pancake นะแบบว่าหนูอะเป็นคนปฏิเสธคนไม่เป็นใช่ปะพอเวลาน้องมันชวนไปไหนอะแบบอย่างต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่ามาชวนหนูไปต้มด้วยคือน้องเหมือนต้มไม่เป็นอะแบบไม่รู้ว่าต้องใส่อะไรยังไงบ้างอะมันแกล้งก็ไม่รู้หรือมันต้มไม่เป็นจริงๆก็ไม่รู้อะก็จะลงไปช่วยแล้วก็ไปไหนก็จะไปด้วยกันนะคะแบบว่าพอเวลาหนูชวนไปไหนน้องก็จะไปพอเวลาน้องจะไปไหนน้องก็ชวนหนูไปก็เขินพอเวลาอยู่กับมันอะไม่บอกรัก Pancake หรอกเนี่ยแล้วก็จะชอบ call มาทุกคน call มาแบบไม่บอกก่อนด้วยนะจะแบบว่า call มาเลยแล้วก็แบบเปิดกล้องไม่เปิดกล้องก็ไม่รู้หนูแบบหาฟิลเตอร์หรือว่าแต่งหน้าแทบไม่ทันเลยทีก็ call มามีแบบเล่นเกมดีดกีตาร์ด้วยกันแบบว่า call นอนคุยกันอะไรเงี้ยทุกวันเลยเล่นเกมกับ Pancake บ่อยแล้วก็หลายชั่วโมงด้วยนะคะพาหนูเสียเงินในเกมอีกโอ้เสียนิดเดียวนะแม่แม่ดูอยู่ปะเนี่ย <laughs> กลัวแม่ดูอยู่อะ <laughs> แม่ไม่ถูกใจไลฟ์นี้อาจจะใช่นะคะแล้วเราก็บอกสารภาพไปด้วยว่าเราเติมเกมนะคะขอโทษนะแม่หนูจะประหยัดประหยัด เราเรียกว่าอุดหนุนผู้ให้บริการเกมเป็นเรื่องจริงค่ะทุกคน